ทิปรสปลาหมึกต่างกันไหม
ต่างคนทำกับข้าวอ่ะ รู้ความเค็มไม่เหมือนกัน
ซึ่งยูรู้สึกว่ามันต่าง
ต่าง ไม่รู้
นี่ตานี่ชิมจนตาจะปิดอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้เลมอน
4 3 2เลมอนคืออะไร
เหลือง
เหลือง อีโง่ เอ้ย
มันเย็นแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่ให้อิ่มให้ชิมแล้วให้แยกออกเปล่า1 2 3เห็นป่ะอีควาย มึงแยกไม่ออก
ไม่ได้
อ่ะ
ไม่เหมือนกันแน่
ไม่มีทางไอ้นี่เอาหัวขาดเลย
1 2 3
ไอสัตว์
2 3
ไอสัตว์
อีควาย Now you see me วันนี้น่าจะเล่าให้ฟังว่าก่อนถ่ายรายการ
มันเป็นยังไง
รบกันจ้ะรบกัน
ก็เป็นปกติปะ
ของบางอย่างเนี่ยคือมันเหมือนกันเนี่ยมันก็ทดแทนกันได้เอาเข้าจริงแยกไม่ออกหรอก
มันไม่เหมือนกันหลายอย่างมากเคยไหมแบบเวลาเราจะกินอะไรแล้วเราแบบเราติดในยี่ห้อเนี้ยแล้วเราก็ต้องกินยี่ห้อนี้แล้วพอเธอเปลี่ยนอ่ะมันไม่ใช่
รู้ป่ะ ก็นี่ไงก็เลยจะบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นทัศนคติของยูก็ได้
ก็คนมันโตมาแบบเนี้ย
เพราะฉะนั้น
ตัวเองก็เหมือนกันแหละ
เอางี้วันนี้นะอยากจะรู้เหมือนกันลองไปทำดูนะว่าแยกออกไหม แยกออกไหม
อย่างเช่นอะไรบ้างอะ
ยกตัวอย่าง
โค้กกับเป๊ปซี่
ทุกครั้งที่ไปร้านอาหารนะแล้วฉันอะจะสั่งเป๊ปซี่เขาก็บอกไม่มีค่ะมีแต่โค้กอีนี่ก็จะบอกมันก็เหมือนกันแหละมันก็เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน
ลองดู เอามา 2แก้วเลย ลองดูดิว่าแยกออกไหม
แยกออกอยู่แล้ว
แค่รู้ว่าแบบรสชาติที่แบบเราชอบอ่ะซึ่งอันนี้มีอยู่แค่นี้ถูกไหม
หมายถึงว่ามีอันนึงที่เป็นเป๊ปซี่มีอันนึงที่เป็นโค้ก
Yes
ใช่ก็ต้องแยกให้ออก ไอกินก่อน
เออ เออ
พี่มีกินแล้วใช่ไหมแป๊บหนึ่ง
มันอึกเดียวมันรู้เลย
เออ
เอาสลับ เราจำไว้ด้วยนะ
ไม่จำอ่ะ อะไร
อยู่ก่อน
เป๊ปซี่
ใช่เหรอ
เห็นปะไม่รู้หน้าแบบนี้คือไม่รู้ เป๊ปซี่อันนี้โค้ก
เออ
เห็นปะ คนมันลิ้นมันแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออ
อันนี้โค้ก
ก็กูเพิ่งพูดนะ
จริงป่ะ เอาเปิดดิ1 2 3เห็นป่ะอีควาย มึงแยกไม่ออก
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
นะ
แยกไม่ออก
ใช่เหรอวะ
ยูแยกไม่ออกบอกแล้วว่ามันอยู่ที่ทัศนคติทัศนคติเสียคะแนนแล้วนะไออะไม่ผิดเพราะไอไม่รู้อยู่แล้วไอกินได้หมด
กินอ่ะ
เหรอ
ไม่ต้องหรอก
มันไม่ใช่อะเป๊ปซี่เปลี่ยนรสชาติ
ตามนี้นะที
เป๊ปซี่ธรรมดาเลยเหรอแบบ no sugar อย่างงี้ปะไม่ใช่
แบบที่ปกติเลยธรรมดาเลย
นี่ เห็นป่ะคนมันแถ
original
คนมันแถมึงผิดแล้วก็เนี่ยมึงแยกไม่ออกหรอกไปผ่านต่อไปคืออะไรรู้ไหม
อะไร
อีนี่ก็ต้องกินน้ำแร่ผมก็กินน้ำเปล่าได้ไม่เป็นไร
อะไร
เดี๋ยว
เชื่อไหมน้ำเปล่าแต่ละยี่ห้อรสชาติไม่เหมือนกัน
ใช้ดูว่าน้ำแร่ที่ยูชอบกินไฮโซ น้ำแร่ฟิจิของยูอ่ะที่มาจาก
เออ
เทือกเขา
ภูเขาฮิมาลายา อะไรก็ไม่รู้โอเคผมไม่ได้มีปัญหานะผมกินได้
เออ
กับน้ำสิงธรรมดา
อ่ะ
แยกออกไหมกินก่อน
อ่ะ เออ
ทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้ววะ
อ้าวก็อยู่เรื่องมากอ่ะ เอาวาง
เออ
คุณจะดูดิ อ่ะ
ปิจิ
เอ้ย
อันนี้เหรอ
ทำไมต้องให้ฉันตอบก่อนแล้วเธอก็มาลอกคำตอบอ่ะ
ไอ้ว่าฟิจิอันนี้สิง
ไม่มีทาง
เฮ้ยอ่ะ
ไม่มีทาง
อ่ะ
ไม่เหมือนกันนะ
ไม่มีทางไอ้นี่เอาหัวขาดเลย
1 2 3
ไอสัตว์
2 3
ไอสัตว์
อีควาย อีควาย
อีคิน
นี่ตามนี้ใช่ไหม
เห็นหรือเปล่าไม่มีทาง
ตามนี้ใช่ไหม
ไม่มีทาง
ผมเห็นผมเป็นพยานจริง
จริงเหรอ
ผมเปิดเลยพอพูดอะไรผมเปิดเลยจริงๆผมเปิดเลย
สองแล้วนะ สองแล้วนะ สองแล้วที่มันไม่ได้คะแนนนะบอกแล้วว่ามันอยู่ที่ทัศนคติและความเยอะของคนมันไม่เกี่ยวหรอก
เดี๋ยว
ยืนยันนะใช่ไหม
ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
มึงไม่ต้องชิมแล้วผิดก็คือผิด ไม่ต้องชิมเลยไม่ต้องชิมเลย
เหรอ
แหมถ้าบอกแยกออกแยกออก
เออเออ
บางอย่างมันก็มีความแตกต่างระหว่างเฟรนช์ฟราย KFC กับเฟรนช์ฟรายแม็กแยกออกไหม
ออก
เออเอาลองดูมาเลย ชิมไม่ต้องดูหน้าตาอย่าพินิจพิเคราะห์กินก่อน
อันนี้แม็ก
เออ
อ่ะเลือก
เอาใหม่
เนี่ยจะเอาชนะแล้วเห็นไหม
แม็ก
อันนี้นะ
แม็ก
สัตว์แม่งเหมือนกันเลยเฮีย
ไม่เหมือน
กูพูดจริงๆนะ
ไม่เหมือน
เผลอรสชาติแม่งมาจากกล่องที่แดกหรือเปล่า แม่งเหมือนกันเลย
ไม่เหมือน
อยู่เรื่องอะไร
อันนี้แม็กแน่นอนเหมือนฟิจิเมื่อกี้
อันนี้แม็กเหมือนกัน รู้สึกว่าอันนี้แม็ก
เอาตอบแม็กกันนั้นทั้งคู่นะครับอ่ะ
อันนี้ KFC 1 2
โอเค
ถูกต้อง
ต่อไปส้มอีนี่เป็นคนแบบว่าแต่ต้องกินเฉพาะสายน้ำผึ้ง
อ้าวก็มันคนละ texture กันไอ้เนื้อมัน make sense ถูกไหม
ก็เหมือนกันปะวะส้มอ่ะ
มันไม่เหมือนอ้าวคนจะกินทุเรียนหมอนทองก็กูจะกินทุเรียนหมอนทองกูก็ต้องไปกินทุเรียนหมอนทองไม่ใช่ไปกินทุเรียนก้านยาวแล้วเอามาแทนกันมันไม่เหมือนกัน
เอามานี่เลย
อ่ะ
ฉันจะให้เธอบอกเลยว่า
อันนี้ก็คือส้ม
อันไหนเป็นสายน้ำผึ้ง
ชนิดหนึ่ง
ไอ้เหี้ยทำไมมันเหมือนกันเลยวะ
อ่ะถ้าตอบไม่ได้นะ
ใส่น้ำผึ้ง อันนี้แซนด์วิช
เพราะว่าเขาเป็นคนชอบกินไงเขารู้
ใช่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องเปิดดูนะ
ไอ้เหี้ย
texture ไม่เหมือนกันข้างในอันเนี้ยมันหยาบกว่า
อยู่ยังไม่ได้ถ่ายเลยพอรู้คำตอบแล้วก็มาแบบแม่
ก็เธอ
อยู่ยังไม่ได้ถ่ายเลยเปิดดิเปิดดิเปิดดิ
ใส่น้ำผึ้งแต่อันนี้มันเปรี้ยวใช่ไหมแต่ว่า texture เนี้ยกลีบมันใหญ่กว่าข้างในอ่ะ
พอคนรู้คำตอบเนี่ยมันก็จะมาแบบ ง่ายมาก
ใช่ปะขอกินก่อน
อันนี้ KFC
ขอกินก่อนอันนี้แม็ก
อันนี้แม็ก
อันนี้แม็ก
แหม
แหมอะไรแม็ก
KFC
เอาเปิด
นี่
เออ
ทำไมยูจะดีใจทำไมในเมื่อก็เสมอกันอยู่แล้ว ดีใจทำไมก็แยกออกนะ
ก็ใส่ใจนี่
อ่ะ ยูบอกว่าพิซซ่าฮัทกับพิซซ่าคอมพานีต่างกันปกติพี่มี่ชอบกินพิซซ่าคอมพานีมากกว่าชิม เนี่ยจะเอาชนะแล้วเอาความรู้สึกตัวเองดิอย่าพินิจพิเคราะห์เอารสชาติ กูทายไม่ถูกหรอกใช่ป่ะ วาง วางแล้วทายเลยอย่าคิดอันไหนพิซซ่าฮัท
มันต้องกินเปปเปอโรนี่ด้วย
เออ
เอ้ย
มันเย็นแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่ให้อิ่มให้ชิมแล้วให้แยกออกเปล่า
อะไรอะไร
คืออะไร
คอมพานี
พิซซ่าคอมพานีคืออันนี้1
อ่า
2 3
คอมพานี
ถูกต้อง
แล้วทำไมเธอไม่ทำอ่ะเธอก็กินอยู่ทุกวี่ทุกวัน
ไม่ต้อง ทำทำไม ก็ไอกินอะไรก็ได้จะให้มันเป็นพิซซ่ากินได้หมดอีกอันหนึ่ง
ไม่จริง อะไร
เราชอบทำข้าวผัดซอสกันแต่อีนี่คือต้องซอสไฮเท่านั้นเดี๋ยวจะดูดิว่าแยกออกไหมมา ไม่ต้องดูชิมเลย เล็กๆ มันมีความต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยอะ
เออ
แต่ประเด็นคือ
มึงเคยกินเปล่าๆอย่างนี้ปะ
อันนี้ไฮ
อันนี้เออ
อันนี้ซอสอะไรก็ไม่รู้
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
เออ
ได้
ถูกต้อง
มันต่างกันว่ะมันเห็น texture ต่างไปอีกอันหนึ่งที่เราสองคนจะต้องกินแต่ผมอะถ้าไม่มีเลผมกินเซโต้ได้แต่อันนี้คือกินไม่ได้จะต้องแบบเลเท่านั้นเลเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวจะดูว่าแยกออกเปล่า
เนาะ เลย บางทีอ่ะคนเราอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องแบบเออเป็นยี่ห้อนี้แต่เราโตมาแบบเนี้ยเข้าใจปะมันก็คือความเคยชินว่าฉันกินแบบนี้
โตมาแบบนี้หมายถึงนิสัยอะนะโตมาแบบนี้แล้วก็จะแบบเยอะอะ
ก็โตมาแบบเนี้ย
ปกติกินเลตอนไหนอ่ะ
ตอนเมา
อันไหนเลอันไหนเทสโต้
อันนี้เลยความกรอบของมันแล้วก็ความเค็มของมันมันไม่เหมือนกันความแบบกลิ่นของการทอดอ่ะไม่เหมือนกัน
1 2 3
เห็นไหมเฮ้ย มันเหมือนไม่เหมือนกัน
ไอ้แยกไม่ออกอ่ะ
ก็ใช่ไง
อีกอันนึงดูว่าคุณน่ะแยกออกไหมบางคนก็ต้องกินฟาร์มเฮาส์บางคนชอบกินเลอแปง
แล้วเธอชอบกินอะไร
กินได้หมดแต่ขอให้เป็น
ชอบพูดอะ นี่คือเบื่อมากเลยอีชอบบอกว่ากินได้หมดกินได้หมดไม่งั้นไม่มีที่มาหรอกของคำว่าเยอะของอีซีอะคือเธอไม่ใช่กินอะไรก็ได้
เออ
มันไม่ใช่เธอเลิกพูดจาอย่างนี้ได้แล้วเธอไม่ได้เป็นคนเธอเป็นคนของความเยอะเหมือนกัน
กินได้หมดจริง แล้วยูกินอะไรฟาร์มเฮาส์กับเลอแปงกินอะไร
เอาจริงกินอะไรก็ได้ถ้าขนมปังอะ
อ่ะนี่เห็นไหมเห็นไหม
แต่อันอื่นไม่ได้ไง
ออก
รู้
อ่ะกินดิ อย่าจิ้มอย่าจิ้ม
อ้าวทำไมอะ
ขนมปังไม่ใช่ไม่ต้องจิ้ม เลือก
มันเหมือนกันอะ
ไม่รู้ <laughs> เร็วๆเลือกอันไหน
ฟาร์มเฮาส์
อันนี้ฟาร์มเฮาส์
เหมือนกัน มันเหมือนกัน
มึงซื้อยี่ห้อเดียวกัน
มันเหมือนกันมันเหมือนกันมาก
ไม่เหมือนกันเลยฟาร์มเฮาส์
อืม
เดอแปง
อืม
โอเคมาเปิด
เปิด
เฮ้ย
เออใช่ป่ะตอบถูกด้วยว่ะ
ไม่ใช่ ตอบผิดป่ะ
แดกไปเถอะหยิบอะไรก็เหมือนกันแหละ
มันเป็นความเคยชินของคนเนาะ
เออ
ทิปรสปลาหมึกต่างกันไหม
ต่างคนทำกับข้าวอ่ะ รู้ความเค็มไม่เหมือนกัน
ซึ่งยูรู้สึกว่ามันต่าง
ต่าง
อันนี้น้ำปลานะไม่ใช่เหล้า ไม่ต้องตักขนาดนั้นก็ได้
อันนี้เค็มกว่า
อันไหนทิปรสอันไหนปลาหมึก
อันไหนเค็มกว่ากันอ่ะ
ถามไม่ได้ถามไม่ได้เอาอยู่เมื่อกี้คนทำกับข้าวตัง อ่ะ เนี่ยลังเลแล้วตังคนทำกับข้าว
ทิพรสทิพรส
อันนี้ทิปรสนะ
เออ
มันสมควรจะเป็นอันเนี้ย
อันนี้มันเค็มกว่า
ใช่เค็มเค็มจะเป็นปลาหมึก
มันควรจะ
อ๋อเหรอ
ใช่ปลาหมึก
เป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อเหรอ
เค็ม
ผิดอีกแล้วนะ
ไอ้นิ้วได้ปะ
ไม่เอาก็ช่อมเอาช่อมว่ะ
ชอบ
เอ้ยมันไม่ค่อยต่างเลย
ต่าง
ตะกี้
อันนี้แม็กกี้
มันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่วะ มันไม่ใช่นิ้วอะทำให้ฉันดูทุเรศอยู่คนเดียว ไม่รู้สึกหรอกเธอก็ใช้นิ้วจิ้มลงไป
ต่างอันนี้มันมีความเปรี้ยวอยู่
หรอ
รู้สึกได้ว่าอันนี้คือแม็กกี้ อันนี้คือภูเขาทอง
หรอ
ต่าง
ฉันจะทั่วเลย
ต่างโตแบบนี้โตมาแบบนี้
เฮ้ยแต่ไปไปมาที่อร่อยว่ะ เปลี่ยนใจแล้ว ต่อไปนี้คุณจะโอ้ยนี่ดูออก
โตมากับ
เต่าทอง ไม่กินนานแล้วตอนกินสมัยนั้นฟันยังดีอยู่ อันนี้เต่าทอง
อันนี้เต่าทองอันนี้สวิตตี้เหรอ
แน่นอนแน่นอน
รสชาติมันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ต่าง
อันนึงหวานอันนึงเค็ม
อันนี้เต่าทอง
อันนี้สควิตตี้
หนึ่งสองสามถูกแล้วเว้ย
เมื่อก่อนตอนเด็กๆจะมีรสไมโลกับโอวัลตินไปที่โรงเรียนโอวัลตินกับไมโลอยู่เลือก
โอวัลตินเพราะตอนเด็กๆอ่ะเจเจโฆษณาโอวัลตินก็เลยได้กินฟรี
โอ้
ทั้งปีเลยเหรอ
ก็เลยกินทำไมกินเอาวันนี้
กินโอวัลติน
อ๋อ อันไหนโอวัลติน
ต้องรู้แล้วแน่ๆเลย
โอวัลติน
โอวัลติน
เธอก็ต้องบอกไมโลสิถ้าเธอเป็นอยู่ฝั่งมาเร็วเธอก็ต้องบอกไมโล
ไม่ก็แค่บอกก็อันนี้ไมโลอันนี้โอวัลตินก็อันนี้บอกว่าชี้อันนี้ว่าโอวัลติน
ก็เธอต้องบอกว่าไมโลเพราะเธออยู่ฝั่งไมโลฉันก็ต้องบอกโอวัลตินอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเราเลือกโอวัลตินแล้วเราเลือกไมโลอย่างเงี้ยไม่ใช่เข้าใจป่ะเธอเลือกไมโลแล้วไมโลอย่างเงี้ย ไม่ใช่เลือกฝั่งตรงข้ามเข้าใจป่ะหนึ่งสองสามโอวัลติน
ไมโล
ไม่สนุกเลยอ่ะต่อไปมาม่ากับไวไว
ดีใจ
กินแทนกันได้ไหม
ไม่ได้ว่ะมัน feel มันไม่ได้
งั้นยูจะเลือกมาม่าหรือไวไว
แล้วแต่ feel
แล้วแต่ feel
แล้วแต่ feel คืนนั้นแบบแฮงแค่ไหนอะไรเงี้ย
แล้ว feel วันนี้อ่ะ
เพราะฉันรู้อ่ะ
มึงใส่อะไรมาในดำปีเลย
ซีอิ๊วซีอิ๊วให้แต่งสีหน่อยเดี๋ยวเหมือนกันเกิน
ซีอิ๊วนิดหน่อย แต่กลิ่นซีอิ๊วดำชัด
ทีนี้ลองทายว่าซีอิ๊วดำเนี่ยยี่ห้ออะไร ซีอิ๊วดำยี่ห้ออะไรลองทายสิ
เดี๋ยวมันเหมือนกันไงสีมันต้องดำ
เมื่อกี้มันต่างกัน
กูไม่ได้รสชาติอะไรเลยอะตัวเนี้ยซีอิ๊วดำล้วนๆ
อันนี้มาม่า
เหมือนกัน
เนาะ
นี่มาม่านี่ไวไว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมวะมั่นใจมากเลยนะเราสองคนเนี่ย
อันนี้ไวๆเหรอ
เพราะมันคืออคติรู้ป่ะ มันอคติที่เรามองแล้วทำรู้มากว่าเรามองเส้นเพราะฉะนั้นน่ะจะทำไวๆหรือมาม่าพี่ใหม่มีอะไรก็ทำให้มันกินไปเถอะมันกินได้อยู่แล้ว อย่าไปเยอะเลย
เลมอนกับไลม์เหมือนกันไหม
กินได้เหมือนกัน
มันกินได้เหมือนกันอยู่แล้วแต่มันไม่รสชาติมันไม่เหมือนกัน
อ่ะ
มันอยู่ที่ว่าเราทำอะไร
เลมอนคือมะนาว
มันอยู่ที่ว่าเราทำอะไร
ไลม์ก็คือเป็นมะนาวเหลือง
ไลม์มะนาวเขียวเลมอนอ่ะ
อ๋อ
มะนาวเหลืองไป
แล้วจะอยู่เลือกกินอะไร
มันแล้วแต่ว่าเราทำอาหารอะไร
เพราะเป็นคนทำกับข้าว
ใช่
เหมือนกับที่แยกน้ำตาตาปลาหมึกกับชิปโรสเหรอ
ใช่ รู้
อ่ะอย่าไหนแยกดิ
รู้หมด
อ่ะแยกดิแยกดิอ่ะ อันไหนมะนาวเขียวอันไหนมะนาวเหลือง เฮ้ยเจ็บคอเหรอ อะ
ดูชิมดิ
ไอชิมอยู่แล้วอยู่พูดว่าอันไหนมะนาวเหลืองอันไหนมะนาวเขียว
ไม่รู้
นี่ตานี่ชิมจนตาจะปิดอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้เลมอน
เลมอนคืออะไร
สีเหลือง
อันนี้คือเหลืองอันนี้คือเขียว5 4 3 2เลมอนคืออะไร
เหลือง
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 อีโง่ คนทำกับข้าวรู้ต่างขึ้นอยู่กับว่าจะทำอะไร ตอนนี้ไม่ต้องขึ้นอยู่กับทำอะไรแยกให้ออกก่อน แยกให้ออกก่อนมันอยู่ที่นี่มันอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็ทำตามๆกัน
ไม่เหมือนกัน
ก็มันไม่เหมือนเนี่ยแต่ยูแยกไม่ออกหรอก โค้กกับเป๊ปซี่คุณเลือก
ผมจะบอกให้ว่าโค้กมันจะหวานน้อยกว่า
กินเลยไม่ต้องเหตุผลเยอะอ่ะ
ใช่
อ่ะ โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนี่เป๊ปซี่ นี่โค้กนี่เป๊ปซี่
อันนี้โค้กอันนี้เป๊ปซี่พี่มี่
โค้ก
เออ
ถูกอ่ะ
โค้กเออ
กินดู
ลองเดาลองเดา
ไม่รู้ดิไม่เป็นไรกินไปแล้วพี่กิน
อ่ะ
ไม่ทำอะไร
นะ
สลับกันเหรอ
เออ รู้รู้รู้ไป
อันไหนโค้กอันไหนเป๊ปซี่
บอกยากนะ
เออ
นี่ก็ยากเลย
อันเนี้ยบอกยากแต่อันเนี้ยรู้มาก มึงอะรู้มาก กูรู้มาก ลองดูแล้วกันแยกกันออกหรือเปล่าแยกกันออกไหมโค้กเป๊ปซี่มาม่าไวไวน้ำมะนาวเหลืองน้ำมะนาวเขียวต่างกันไหมไปแยกกันสุดท้ายแล้วนะมันไม่มันก็อาจจะต่างแต่มันไม่มากหรอกมันอยู่ที่ตรงนี้แหละฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ต่าง มันต่าง
ต่าง แล้วแต่คุณอ่ะ
ไปละ ลมเสีย